คำเตือน แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมาย
ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เบิ่งช่องพ่อเลี้ยง channel อยู่ตอนนี้เด้อครับผมอ่าวันนี้เป็นวันร่ำรวยเป็นวันที่ทุกคนจะมีโชคเนาะครับเนาะครับผมอ่าเมื่อวานนี้พอดีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาเจ้าปรับปรุงนะครับไฟฟ้าเขาเจ้าตัดไฟแต่เก้าโมงฮอดห้าโมงแลงห้าโมงกว่าๆนะครับก็เลยบ่ได้ส่งข่าวมาบอก เอฟ ซี นะครับว่าเลขของพระอาจารย์มหาตัวใดนะครับมื้อนี้เป็นมื้อสรุปยอดนำกันหมดเลยสรุปโค้งสุดท้ายเลยนะครับผมผู้ใดฟังอยู่อ่าเดี๋ยวแอดจะสรุปให้ช่วงท้ายรายการก็คือว่าเลขของผู้ใดผู้ใดแน่จังซี่นะครับผมอ่าตอนแรกเลขของปู่ฤาษีนะครับเลขที่เพิ่นให้มานะครับเพิ่นให้มาที่แอดเคยบอกว่าส่วนมากจะไปออกลาวออกลาวอยู่ตลอดนะครับที่นี่เลขหนึ่งหกนะครับที่เพิ่นมาเขียนใส่แขนหนึ่งหกอ่าทุกคนก็ว่าหนึ่งหกกับเก้ามันเป็นตัวเดียวกันก็เป็นหนึ่งเก้าเฮาก็บ่ต้องคิดนะครับผมว่าตอนนี้เพราะว่ามันออกลาวไปแล้วนะครับมันออกเมื่อคืนนี่ครับผมเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าก็ออกลาวไปแล้วที่นี่เหลือศูนย์หกนะครับเหลือศูนย์หกตัวเดียวล่างนะครับศูนย์หกตัวเดียวล่างบนนะครับบนก็เป็นเลขที่เพิ่นมาเขียนใส่แขนให้ก็ยังอยู่คือเก่าที่นี่มื้อนี้แอดจะมาสรุปเลขของปู่ให้ฟังนะครับเมื่อคืนนี่เวลาตีสามนะครับตีสามสิบหกนาทีเพิ่นมาหาเพิ่นบอกว่าอ่าลูกเลขมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับผมเลขมีการเปลี่ยนแปลงแล้วแต่ว่าบนก็ยังคือเก่านะครับบนยังคือเก่าแต่ว่าล่างเพิ่นเปลี่ยนแปลงเพิ่นว่าจะให้อ่าออกเลขของราชวงศ์เป็นวันสำคัญอาจจะขึ้นแต้มลงแต้มเราบอกว่าจังซี่นะครับบนมีเจ็ดสี่กับแปดสี่นะครับอ่าสามตัวก็ยังจะเป็นคือเก่านะครับผมศูนย์เจ็ดสี่นะครับศูนย์เจ็ดสี่แต่ก่อนเฮาเฮามองว่าศูนย์หกที่เพิ่นมาให้ล่างเพิ่นมาบอกเมื่อคืนนี่ว่าล่างมีการเปลี่ยนล่างมีเจ็ดเก้านะครับเพิ่นเปลี่ยนเป็นเจ็ดเก้านะครับแล้วก็สองสี่เพิ่นว่าจะให้ตรงกับเลขของราชวงศ์เจ็ดเก้ากับสองสี่อันนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ไว้พิจารณานะครับผมแต่ว่าศูนย์หกเข้าก็ยังคงเดิมยังเก็บไว้คือเก่าครับมื้อนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านอ่าโชคดีนะครับผมแล้วก็เลขของอ่าอาจารย์มหาเพิ่นก็ส่งมาให้เดี๋ยวแอดจะสรุปเป็นเจ้าเป็นเจ้าเลยแล้วกันนะครับผมเอามื้อนี้ก็ขออวยพรให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เบิ่งช่องพ่อเลี้ยง channel อยู่อ่าร่ำรวยเงินทองนะครับสุขสมหวังทุกคนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม